สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยพากินเมี่ยงจ้ะเมื่อวานนี่เป็นปอบแล้วมื้อนี้ยายน้อยสิเป็นคนนะจ๊ะ <laughs> กินเมี่ยงกินเมี่ยงปลานิ่นเผาจ้ะพี่น้อง มามาจ้ะมากินนำกันจ้าผักกระไรพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมากินเนื้อก็ต้องแกะปลา ปลาจนเย็นเมื่อจ้ะ เมื่อวานเป็นปอบ มื้อนี้เป็นคนน้ำเพลินจักหน่อยก่อน กลับมาใส่หัวแล้วจ้ะ หลานไส้หน่อยมาเล่นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งยายแมบแมบอยู่นี่ กินกับยายไหม
ไม่เอา
สวัสดีครับไหมเอาสวัสดีครับไหมลูก สวัสดีหล่อๆหน่อยเร็ว ตอนนี้ อืม คำใหญ่พอจัง ตอนนี้ทุ่มสามสิบห้าพี่น้อง อืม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 
ไม่แสบไม่แสบ
ผัก
เดี๋ยวอืม
ผักหกสวนแปดสวนพี่น้องเอ้ย
อะไรนะ
ปลาแห้งเมื่อไรพี่น้องปลามันเย็น นั่นหน่อยหอยนั่นหน่อยแล้วเปิดแอร์ไหม ร้อนไรเมื่อไหร่ มาได้จ้ามากินน้ำกันพี่น้องมันจะได้กินแรงกับอย่างน้อยจ้า คำใหญ่กับยัดบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก่อนจังยัดผักเขาที่หลังเนาะจ้ะ อืม อืม ทำเอง <laughs> ว่าว่าได้ เต็มปากอยู่ก็อยากเว้า มากินกับยายไหมล่ะยายป้อน มาสวัสดีหน่อยเร็ว มาไหมลูก ฮะ ร้านข่อย <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้อง อือฮึเนี่ย อืม ตำเองนี่นี่พี่น้องบอกเลยนี่เนาะ ปลาตัวละแปดสิบจ้ะ ปลาตัวละแปดสิบซื้อผักอีกร้อย ผักขนมจีน ร้อยสิบบาทพี่น้อง ครับนี่ รวมทั้งน้ำจิ้มนี่แหละจะร้อยสิบบาท มีสองซี่สามซี่พี่น้อง มันนี่มีสามซี่สองซี่ไหน มาเด้อจ้ามากินน้ำกันพี่น้องจ้า น้อยๆก็คิดฮอด อดีตดู อดีตที่ผ่านมาแต่กินน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือสมัยตะกี้เดี๋ยวนี้เด้จ้ะ โบราณโบราณนั่นล่ะเนาะ คนเกิดแต่ดนนะ นี่หน่อยก็ตะกาคือเก่าจ้ะ มุ่มม่ามซุ่มซ่ามคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้นอนคนคือเก่า ยามนั้นกะสิกินปลาข้างเดียวได้มั้ยเนี่ย ข้างนึงสิเอาไว้ลูกให้หลาน แต่ว่าซื้อปลาทูมาอยู่เข่งหนึ่งจ้ะ ยังไม่ทันทอด เข่งสี่สิบบาทพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่งามอยู่ แห่เนื้อมันก็จะ เนื้อมันยังมีอยู่ เสียดายเนาะ มาเด้อ พี่น้องสุขุสุขคนจ้ะ ปฏิญญาก็กินน้ำยายปะเนี่ย <laughs> ปฏิญญาเพียงเจ้าสำอางอยู่เนาะ เอาคนรูปรอ ทำไงพี่น้อง อีกจักหน่อยกันจ้ะ แน่นอนแล้วมักเพลงอันกฐินขึ้นทินอะไรไปเฮ็ดงานก็ฟังอยู่หมดมือจนนั้น ซุ่มที่เขามาจอดรถเขาว่า อารมณ์ดีแท้เนาะยายพะนะคะว่า เขามาเห็นตอนนี้หน่อยเทิงฟังเทิงเต้นไปนำนะ <laughs> ยายน้อยมาก กฐินขึ้นทินพะนะ มักบ่าวเมียป่าพร้อม กินกับยายไหมลูก กินกับยายเปล่า มาเร็ว มาไหม
อืม ไม่ใช่ของฉัน สำหรับฝรั่งนะ
พี่น้อง ยายน้อยได้อัน ร่องอันที่เขาอัน เบลล่าครับอันเวียโฆษณายาสีฟันนั่นไหมจ๊ะ อะไรนะลูกเทพไทยใช่ไหม เทพไทยไหมจ๊ะ ดีอยู่ได้พี่น้อง ปากน้อยเนี่ยขนาดกินกินผักเนาะ แต่ว่ามันเห็นเลยคือปากบางไหมจ๊ะ
ไม่มันแรง
แป้งกับบ่หลายได้พี่น้องใส่ซ้ำใหญ่ก็เม็ดถั่วเขียวอยู่จ้ะ เมดมือเขากินหยังกินกับบ่ออกไหมพี่น้อง มุเจ้าว่าเพิ่นเอาหยังเฮ็ด ขนาดยายน้อยเป็นคนปากเหม็นๆแหม
มันไม่ใช่
ปากเหม็นอีหลีมื้อนั้นเว้าอยู่นี่ลูกอยู่พุ่นโอ้โหพะนำลูกว่าอื้อแม่
ได้
ยายน้อยเลยไปซื้อเทปไทยมาลองเบิ่ง
อะไรอะ แต่งหน้าเลย
มันจะคือคนโฆษณาบ่คืออยู่จ้ะ ดีอยู่แต่ว่า มันจะคือปากเขาบางๆ กินเผ็ดอีหยังเนี่ยก็สิบ่ได้ปานใด
เอานี้ว่าก่อน หมวกอะไอเนี้ยที่ห้อยอยู่สีอะไร ที่ห้อยอยู่อะเห็นไหม หมวกอะหัวใส่หัว
ยายน้อยเห็นเขาไปใส่ป้ายยี่สิบเจ็ดบาทยายน้อยมันไปเอา <laughs> บัตรไปคิดตังค์ร้อยร้อยกว่าบาท เอาก็เลยถามเขา ตอนนี้น่ะสิจับยายน้อยคิดอยู่เอ๊ะเขาโฆษณามันคือแพงแต่ว่ามันคือแพงอยู่บัตรมาเบิ่งป้ายในป้ายนี่คือ ยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งมันนะยายน้อยป่ะ มันเราไปคิดหยังร้อยห้าสิบแปดหรือร้อยหกสิบแปดนี่แหละพี่น้อง หลอดกลางหลอดเรียกขึ้นนะ สาวใส่สาวใส่อิ่มแล้วจ้ะบาทเนี่ย อิ่มครับทั้งมันเผ็ดทั้งปากบางพี่น้อง ใส่ยาสีฟันนั่นนั่นมั้ง
เย็น อันนี้น้ำเปล่าเหรอหลับตาหลับตา หลับตาเลย เดี๋ยว
อืมอืมอืม
ที่ที่พ่นน้ำ ที่พ่น
คิดฮอดพี่น้องสุขุสุขคนคือเก่าได้อจ้ะ คุณมาหาเนี่ยก็ไปหา ฮักกันไว้แพงกันไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮาต้องซอยกันจ้ะ
เดี๋ยว
ผู้ใดมีหนังขายยาแล้วยายน้อยก็ดีใจแล้วนะ
ใช้ห้องน้ำให้
ยายน้อยไปเบิ่งเออยายน้อยก็บ่ค่อยขามเด้อจ้ะ
เอ๊ะ เนี่ยน้ำมันอยู่ตรงนี้
เฮาต้องการอันตรงนี้แหละเนาะพี่น้องหนังขายยาเนี่ยเนาะเพราะเฮาเฮ็ดเองมาเฮาฮู้กันเฮาก็
น้ำหมดแล้ว
บ่ต้องขามของกันหรอกจ้ะ
มันเติมได้ปะ ไม่ดึง
ยายน้อยมีหมู่ที่เพิ่นในหนังขายยาแล้วน้อยเบิ่ง เบิ่งให้เพิ่น โอ้ยอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
มีน้องค้างอยู่
คิดฮอดยายชื่นอยู่ จะกลับไปหายายชื่นอยู่
รู้หมดแล้ว
งานมันล่าดูแล้วก็เลย ไม่ได้ไปจ้ะ คิดฮอดแม่อยู่ดอกแม่กระเทาครับแบบไม่ได้เบิ่งเลยแย่งเลย เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้ยายน้อยกับพาพี่พาน้องมากิน เมี่ยงปลานะจ๊ะเมี่ยงปลานิ่น น้ำจิ้มยายน้อยก็เฮ็ดเองตำมาโลกโป๊กเป๊กฟ้าฟ้าวยายน้อยกันเป็นคนฟ้าวนี่ฟ้าวเฮ็ด ฟังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หัวซักหัวขวมเลยเด้พี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ